Eyes in the sky, gazing far into the night.
สวัสดีครับ BZSTUDIO Channel นะครับหรือบอลป้าบินนะครับผมวันนี้ก็จะมาจัดอันดับหัวคิวที่ผมรีวิวในรายการรู้เพื่อแล้วผมรู้สึกว่าผมชอบมากๆนะครับผม ตัวแรกนะครับก็จะเป็น The Sun Tournament ตัวนี้นะครับผม The Sun Tournament เนี่ยณปัจจุบันนะครับผมใช้เป็นตัวหลักของผมเลยนะครับแล้วก็ เรื่อง ที่ผมชอบของมันมากจริงๆก็คือ การจับขาวนะครับทัวร์นาเมนต์เนี่ยเป็นหัวที่จับขาวง่ายมากนะครับคือคุมขาวได้ดีนะครับแล้วก็ power กับ spin ของมันเหลือเฟือนะครับปัจจุบันเนี้ยผมใช้ไม้นะครับที่ความแข็งค่อนข้างเยอะนะครับค่อนข้างสูงเลย แข็ง580นะครับ580 580กว่าด้วยนะครับซึ่ง เป็นไม้ที่แข็งอยู่แล้วนะครับแล้วก็ผมถึงเลือกหัวคิวที่ไม่ได้แข็งมากนะครับทัวร์นาเมนต์เนี่ยจะเป็นหัวคิวที่ไม่ค่อยได้แข็งขนาดนั้นนะครับก็จะเป็นไปทางกลางๆนะครับแต่จะแข็งกว่าเบอร์ M ของ The Sun นะครับแข็งกว่าเบอร์ M เล็กน้อยนะครับผมแต่ก็ใกล้เคียงเบอร์ MH นะครับแต่เรื่อง power เรื่องการจับขาวเรื่อง spin นะครับทัวร์นาเมนต์เนี่ยเยอะกว่าแล้วก็ระยะการใช้งานนะครับค่อนข้างเยอะเลยทีเดียวนะครับ ตัวต่อมานะครับก็จะเป็น The Sun เบอร์ M นะครับ The Sun เบอร์ M เนี้ย ถ้าผมไม่มีทัวร์นาเมนต์นะครับ ถ้าผมจะเปลี่ยนนะแล้วผมไม่มีทัวร์นาเมนต์ผมจะมาใช้ตัวเบอร์ M แทนนะครับซึ่งตัวเบอร์ M เนี่ยสำหรับผมเนี่ยผมรู้สึกว่า จับขาวเนี่ยค่อนข้างดีเลยทีเดียวนะครับแล้วก็เรื่อง spin เนี่ยเยอะเหมือนกันแต่ว่า ระยะการใช้งานนะครับจะน้อยกว่าทัวร์นาเมนต์เล็กน้อยนะครับคือ feel มันจะใกล้เคียงกันมากนะครับแต่ความแข็งเนี่ยทัวร์นาเมนต์จะเยอะกว่าเท่านั้นนะครับเรื่องระยะการใช้งานเยอะกว่าคือทัวร์นาเมนต์กับเบอร์ M เนี่ยครับมันจะเป็น feel ใกล้เขาเรียกว่าเหมือนกันเลยนะครับแต่ ทัวร์นาเมนต์ทุกอย่างจะเพิ่มขึ้นไปนะครับจากเบอร์ M 10% ทั้งหมด นะครับผมเช่นระยะการใช้งานนะครับ power นะครับ spin นะครับความแข็งนะครับคือจะเพิ่มจากเบอร์ M ขึ้นไป 10% นะครับแต่ ที่ผมเลือกใช้เป็นทัวร์นาเมนต์เนี่ยเพราะว่า อย่างน้อยนะครับคือทัวร์นาเมนต์เนี่ย ผมรู้สึกว่ามันช่วยเรื่อง power ของผมได้เยอะมากกว่าเบอร์ M นะครับระยะการใช้งานอย่างสมมติหัวคิวเนี่ยใช้แทนทุกวันนะครับอาจจะสัก 4 เดือนนะครับผมแต่ทัวร์นาเมนต์เนี่ยมันโดดเพิ่มไปได้มากกว่าเดิมนะครับสัก 1 เดือนถึง 2 เดือนเลยทีเดียวนะครับผมก็เลยรู้สึกว่าทัวร์นาเมนต์เนี่ยสำหรับผมเนี่ยตอบโจทย์ผมมากที่สุดนะครับแล้วก็คุ้มค่าที่สุดนะครับผม ตัวต่อมานะครับก็จะเป็น LP Dream นะครับเบอร์ M ตัวนี้นะครับสีน้ำเงินนะครับผม LP Dream ตัวเนี้ยถ้าผมเอามาแทงนะครับคือ feel ที่ผมทำรีวิวมาเนี่ยก็คือจะเป็นแทงแล้วสนุกมากกว่านะครับก็คือ power มันเยอะมากๆ spin มันเยอะมากๆนะครับซึ่งการจับขาวนี่ดีไหมสำหรับผมเนี่ยดีนะครับแต่ว่าทีนี้คนใช้ LP Dream ครับมันจะมีอยู่2ประเภทประเภทที่1คือเอาฐานดำออกประเภทที่2คือเก็บฐานดำไว้นะครับซึ่งจริงๆนะครับที่ผมลองถามมาหลายๆท่าน เขาบอกว่าไอตัว LPD นี้นะครับไม่เอาฐานดำออกไม่ต้องฝนออกนะครับก็คือติดไปเลยนะครับแล้ว feel มันจะ feel คือเขาทำมาเป็นแบบนั้นนะครับแล้ว ที่ผมแทงเนี่ยรู้สึกว่า LPD นะครับของ LP เนี่ยจริงๆมันจะแข็งนะครับผมขนาดเบอร์ M เนี่ยแข็งเกือบ MH ในบางตัวเลยนะครับหรือจะไป H ในบางตัวแล้วด้วยซ้ำนะครับซึ่ง ถ้าเป็นคนที่แทงหัว soft ๆนะครับหรือแทงหัวที่มันไม่ได้แข็งมากเนี่ย M อาจจะแข็งเกินไปนะครับแล้วก็ต้องลดลงมาเป็น S ที่เป็นตลับสีทองนะครับแต่ส่วนตัวผมแทงเบอร์ M ตัวเนี้ยผมก็รู้สึกว่ามันก็ไม่ได้คุมขาวยากนะครับแล้วก็เอาไว้แทงสนุกเนี่ยสนุกแน่นอนนะครับ power มันเหลือเฟือแน่นอนเพราะผมเป็นคนที่ชอบแทง ลูกขาวม้วนๆนะครับแทงติดไซส์หนักๆนะครับซึ่ง LPD เนี่ยตอบโจทย์ผมตรงนั้นนะครับผม ตัวต่อมานะครับก็จะเป็นจอห์นปาริสนะครับแต่จอห์นปาริสที่ผมเลือกใช้นะครับจะเป็นจอห์นปาริสกวางนะครับมันจะมี2ตัวจะเป็นกวางกับวูนะครับแต่กวางเนี่ยสำหรับผมนะครับคือกวางเนี่ยคุมขาวง่ายจับขาวง่าย power spin ดีนะครับ power อยู่กลางๆพอได้นะครับแต่เรื่อง spin เนี่ยมันดีมากนะครับแทง side หนักก็ง่ายแทงสกรูก็ถอยแบบกระจุยกระจายอยู่เหมือนกันนะครับซึ่งตอนที่ผมทำรายการรู้ไว้เพื่อของ EP ของกวางจอนเนี่ยครับตอนนั้นเนี่ย โต๊ะผมไม่ได้รีดนะครับลูกผมไม่ได้เช็ดนะครับคือไม่มีเตารีดไม่มีน้ำยาเช็ดลูกเลยนะครับตอนนั้นก็คือดิบๆอย่างนั้นเลยนะครับซึ่งผมรู้สึกว่า ขาวเนี่ยมันทำงานได้เยอะดีนะครับผมก็เลย ชอบนะครับชอบตัวกวางจอนปารีสตัวนี้มากๆนะครับก็ตอนนั้นเนี่ยคือจะเปลี่ยนมาใช้กวางจอนนะครับเป็นประจำแต่ก็ ลองรีวิวไปเรื่อยๆนะครับแล้วก็ไปเจอหัวที่ผมรู้สึกว่าผม happy กับมันมากกว่ากวางจอนนะครับแต่กวางจอนเนี่ยถ้าในกรณีที่ อยากเปลี่ยน feel อยากเปลี่ยน feel ไปจับขาวง่ายมากขึ้นนะครับก็อาจจะใช้เป็นกวางจอนแทนนะครับผม ตัวต่อมานะครับก็จะเป็น SPS ฝาแดงนะครับ SPS ฝาแดงเนี่ยผมใช้ตั้งแต่ ออกมาใหม่ๆนะครับทีแรกๆเลยออกมาใหม่ๆพักหนึ่งผมก็เริ่มใช้แล้วนะครับซึ่ง ใน FPS ฝาแดงเนี่ยสำหรับผมเนี่ย spin มันสูงนะครับคือแทง spin ดีมากนะครับแทงสกรูแทง follow แทง power เนี่ยค่อนข้างดีเลยนะครับ ผมใช้ FPS ฝาแดงตั้งแต่รายการสนุกเกอร์ในบ้านนะครับคือตอนนั้นผมใช้มาก่อนหน้านั้นแล้วก็ตอนที่มาทำคลิปนะครับสนุกเกอร์ในบ้านหรือ รายการต่างๆเนี่ยครับก็จะใช้ FPS ฝาแดงมาก่อนนะครับผมตั้งแต่ไหนแต่ไรแล้ว แต่ว่าFPS ฝาแดงเนี่ยครับ คือถ้าใช้เนี่ยผมจะแนะนำว่า ติดกระดาษทรายไว้สักเล็กน้อยนะครับคือบางทีเนี่ยเราใช้ไปสักพักหนึ่งเนี่ยไอตัวชอล์กเนี่ยครับมันก่อหัวดีเกินแล้วมันจะทำให้หนาต้องคอยปัดออกบ้างเล็กน้อยนะครับคือ FPS ฝาแดงเนี่ย ถ้าคนที่ชอบแทง spin นะครับจัดๆเนี่ย ผมว่าแทงสนุกเลยนะครับแต่ก็เรื่องเดียวก็คืออาจจะมีเรื่องกระดาษทรายนะครับเข้ามาเกี่ยวข้องว่าเราต้องปัดตัวชอล์กออกบ้างเล็กน้อยนะครับเพราะบางทีเนี่ย ชอล์กมันไปเกาะหนาแล้วมันจะทำให้ลื่นมากนะครับก็เลยอาจจะ FPS เนี่ยครับก็ผมเจอหลายคนแล้วที่ใช้ก็จะต้องคอยปัดเล็กน้อยนะครับ ตัวต่อมานะครับ Premiere Pro เบอร์ H นะครับ Premiere Pro เนี่ยถ้าผมชอบเนี่ยผมจะชอบเป็นเบอร์ H นะครับล็อต ที่ผมเอามาทำรีวิวนะครับ ผมไม่แน่ใจปัจจุบันเปลี่ยนหรือยังแต่ล็อตนั้นนะครับที่ผมเอามารีวิวคือเบอร์ M อะครับมันจะนิ่มเหมือนเบอร์ S เลยนะครับแต่ว่าเบอร์ H เนี่ยมันจะไปเหมือนเบอร์ M นะครับซึ่งปัจจุบันผมไม่แน่ใจว่า เปลี่ยนว่าล็อตใหม่อันนี้เป็นยังไงนะครับแต่ล็อตเก่าอันนั้นคือมันจะมีความที่ นิ่มกว่าเล็กน้อยนะครับซึ่ง สำหรับผมเนี่ยเบอร์ H เนี่ยของ Premiere Pro ผมว่าแทงสนุกมากนะครับ power มันก็ดีนะครับจับขาวก็ง่าย และยิ่งเจ้าของค่ายนะครับพี่แจ็คมาขาวเป็นคนที่ชอบแทง power shot นะครับแทงลูกหนักนะครับโอ้โหแล้วผมมาลองแทงตามแกดูผมรู้สึกว่าอุ้ยหัวคิวนี่มันทำได้จริงๆนะครับก็คือแทงหนักแทง power เนี่ยแทง spin เงี้ยโอ้โหแทงมันมากนะครับแทงแค่ขาวม้วน ผมรู้สึกว่ามันเป็นหัวที่แทงสนุกมากๆนะครับแต่ ถ้าแทงนะครับแทงแล้ว ขยันซ้อมนะครับจะเดินขาวง่ายด้วยนะครับตัว Premiere Pro นี่ก็เป็นหัวคิว5แบรนด์นะครับที่ผมรู้สึกว่าผม happy นะครับตั้งแต่ รีวิวรายการรู้เพื่อนมาคือจริงๆอ่ะมัน happy ทุกตัวนะครับแต่ตัวนี้จะเป็น5ตัวนี้จะเป็นหัวคิวที่ผมรู้สึกว่า ผมสามารถแทงแล้วผมควบคุมขาวได้ค่อนข้างง่ายหน่อย นะครับคือผมสามารถจับมันอยู่นะครับเป็นบางตัวเนี่ยคือโอเคมันดีจริงนะครับมันดีจริงแต่ว่าผมอาจจะมือไม่ถึง นะครับบางทีคลุมขาวไม่อยู่บ้างก็มีนะครับอย่างเช่น CC นะครับ CC Century เนี่ยผมชอบมากนะครับคือใจเนี่ยโอ้โหอยากลองอยากเล่นชอบมากแต่พอเอาไปแทงจริงๆมันค่อนข้างจะเกิน speed ของผมออกไปหน่อยนะครับซึ่งใน5ตัวเนี้ย speed ผมเนี่ยจะปรับเล็กน้อยเท่านั้นนะครับแต่เป็นตัวอื่นเนี่ยผมจะต้องปรับ speed ตัวเองเยอะนะครับก็อาจจะต้องเป็นเร็วขึ้นหนักขึ้นนะครับหรืออาจจะเป็นเบาลงกว่าปกติซึ่งถ้าเป็นที่ผมใช้ speed ของผมอยู่ประจำนะครับคือแทงของผมอยู่ประจำเนี่ยก็จะมี5ตัวนี้นะครับที่ผมสามารถแทงได้ นะครับผมสำหรับ5อันดับแบรนด์หัวคิวนะครับก็มีเพียงเท่านี้นะครับและเดี๋ยวพบกันใหม่คลิปหน้านะครับสำหรับเรื่องหัวคิวที่เป็นหัวคิวประเภทดีดและก็ประเภทหนึบนะครับผมสำหรับวันนี้สวัสดีครับ
หากท่านสนใจสินค้าสนุกเกอร์ หัวคิวไม้คิวและอุปกรณ์ต่างๆ ทุกชนิด สามารถติดต่อสั่งซื้อได้ที่ LINE balltrp หรือสแกน QR Code ตามนี้ได้เลยจ้า